ເຮລໂລ ໝູທຸບ สวัสดีครับเพื่อนๆ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ເຮົາມາວ່າດ້ວຍເລື່ອງການເຮັດຢູທູບເນາະ. ການເຮັດຢູທູບ ເຫັນຫຼາຍໆຄົນເຂົ້າໃຈ ຫຼືວ່າເຫັນຫຼາຍໆຄົນທີ່ທຳກ່ຽວກັບຢູທູບເນາະ ກໍຈະຈຳກັດຊ່ອງຂອງຕົວเองว่าต้องเป็นแนวนี้ แนวกินโชว์ แนวท่องเที่ยว แนวอะไรก็แล้วแต่ ให้ทำเป็นแนว เป็นแบบฉบับ ใส่ตีกรอบใส่ตัวเองเนาะ ใส่กรอบให้ช่องเจ้าของนะพี่น้อง ต้องเป็นแนวนั้น ต้องเป็นแนวนี้ เพื่อจะให้คนจับจุดเราได้ คนดูจับจุดเราได้ แล้วก็จะได้ติดตามเราเนาะ ทำอาหาร ทำช่องเกี่ยวกับการทำอาหารก็ทำแต่อาหารอย่างเดียวไป ให้คนจับจุดได้ว่าไอ้ช่องนี้ ช่องนี้มันทำเกี่ยวกับการทำอาหารเนาะ การช่าง การอะไรก็แล้วแต่ DIY อะไรก็แล้วแต่ ให้เป็นแนวเป็นแนวไปเนาะ แล้วจะดี เห็นหลายๆคนพูดมาแบบนั้น แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอะไรทั้งหลายแหล่ เกี่ยวกับการยูทูบอะไรเนี่ยเนาะ ก็ว่ากันตามมาแบบนั้นเนาะ เพื่อจะได้หนึ่ง ผู้ติดตามก็ได้ติดตามเราถูกว่าเขาอยากติดตามชมเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร อะไรประมาณนี้เนาะ จับจุดเราได้ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่านะ มันไม่จำเป็นหรอกเนาะ ให้เราคิดว่าเราทำแบบแพลตฟอร์มที่แบบเหมือนเราเล่นยูทูบ เอ้ย ไม่ใช่ เหมือนที่เราเล่นเฟซบุ๊กธรรมดานะ เราคิดคอนเทนต์อะไรออก เราอยากโพสต์อะไรลงไป เราก็โพสต์ลงไป อย่างเช่นวันนี้ไปเที่ยวที่ตรงนี้ก็โพสต์ลงไป ไปกินไอ้นู่นไอ้นี่ที่นู่นที่นี่ก็โพสต์ลงไป วันนี้เราอยากจะนึกสนุกก็รีวิวของ รีวิวอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไป คือเราอยากทำอะไรก็ทำ อยากถ่ายอะไรก็ถ่ายนะครับ ไม่ได้นะครับเนาะ แล้วถ้าเราทำแบบนี้แบบจับฉ่ายจิปาถะ หลายคนก็บอกว่าคนดูจะจับจุดช่องเราไม่ได้ว่าไอ้คอนเทนต์ที่เราต้องการอยากจะสื่อ มันอยากจะสื่อถึงอะไรกันแน่เนาะ เดี๋ยวทำนู่นเดี๋ยวทำนี่ ไม่มีวันจะดังหรอก ก็มันก็จริงอยู่ผมว่าเนาะ แต่ถ้าคนมันจะดังเนาะ ทำอะไรมันก็ดัง ไปสังเกตดูช่องที่ใหญ่ๆ ช่องที่เขาดังๆ มีคนติดตามเยอะๆ เขาก็ไม่ใช่ว่าจะทำแต่อย่างเดียวนะ อย่างเช่นช่อง ผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเนาะ บางทีเขาก็ทำเกี่ยวกับคอนเทนต์การนึกสนุกสนุกไปสนามยิงปืนอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับ ปืนผาหน้าไม้อาวุธอะไรอย่างเงี้ย จู่ๆมาทำเกี่ยวกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์อะไร แบบสนุกสนุกแบบเล่นๆ บางทีเขาก็ไปทำคลิปคอนเทนต์กินนู่นกินนี่เขาไม่เห็นจะซ้ำซากจำเจ แต่ก็ยังมีคนติดตามคนดูเขาคนมันจะดูเนาะทำยังไงเขาก็ดู มันจะเป็นใส่กรอบให้ช่องตัวเองว่า เราต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้หนึ่งสองสามเนาะตามที่เขาว่า แต่ทำแบบนั้นมันก็ดีนะแต่ผมสังเกตหลายช่องทำแบบว่า ทำเกี่ยวกับการทำอาหาร ก็ทำอาหารอย่างเดียวทำไปเรื่อยๆก็ไม่ปังก็มีนะมันแล้วมันอะไรมันคือ เขาเรียกอะไรอะ แรงจูงใจให้คนเข้ามาดูมาติดตามเรา หนึ่งเลยก็คือเจ้าของช่องนั่นแหละผมว่าเนาะ คือดวงคนเนาะพี่น้อง คนมันจะดังทำยังไงมันก็ดังเนาะ ฉุดไม่อยู่หรอก ต่อให้นั่งขี้ก็ดัง นั่งกิน อะไรนะ ไข่เจียวก็ดังคนมันจะดังอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรก็ดัง แต่คนมันไม่ดังอ่ะต่อให้ดิ้นรนเท่าไหร่ทำให้มันถูกใจแบบว่าทำตามสเต็ปทำตาม ทฤษฎีมันก็ไม่ดังนะครับผม ก็เลยผมอยากบอกว่าทำไปเถอะ ทำแบบที่เราชอบเราอยากลงอะไรเราก็ลงไป เราอยาก ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเราก็จะทำลงไปนะ ไม่ต้องไปยึดติดไม่ต้องไปใส่กรอบให้ตัวเองนะเอาหนุกๆเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับเนาะ